ทาทายังอวดโมเมนต์น่ารัก น้องเรลูกชายขี่คอบุ๊คสิคพัฒน์เข้ากันได้ดีสุดๆ ทาทายังอวดโมเมนต์น่ารักน้องเรลูกชาย ขี่คอบุ๊คสิคพัฒน์เข้ากันได้ดีสุดๆ ก่อนหน้านี้ถูกจับตาในเรื่องความรักครั้งใหม่สำหรับสาวทาทายังกับหนุ่มสุดหล่อบุ๊คสิคพัฒน์ว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักใหม่ พักหลังๆมานี้เห็นว่าทาทาจะลงภาพคู่หนุ่มบุ๊กบ่อยๆท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างลุ้นข่าวดีกันตัวโกง เจ้าตัวออกตัวชัดเจนว่าไม่รีบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ทว่าที่พักหลังมาตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด และแต่นับวันก็ยิ่งเห็นความสนิทและโมเมนต์ของคู่นี้มากขึ้นเรื่อยๆ หนุ่มบุ๊กยังเข้ากันได้ดีกับลูกชายอย่างน้องเรมากๆอีกด้วย อย่างโมเมนต์ล่าสุดสาวทาทาได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกันสามคน โดยเฉพาะช็อตที่น้องเรถ่ายรูปขี่คอบุ๊กสิคพัฒน์ด้วยความสนิทสนม เป็นกันเอง พร้อมระบุข้อความว่า Crazy Panda and พิเร เช้าขี่คอบ่ายๆเริ่มแบกบิน ตกเย็นบุ๊กสิคพัฒน์เริ่มหมดแรง หนีไปซ่อนตัว แต่พี่เรก็หาเจอ เล่นใหญ่แต่เช้าก็งี้แหละ สิคพัฒน์ ยี่สิบสองขีดสี่ขีดยี่สิบสาม